พอเอาหน่อย โอ้ทุ่มกุ้งกูเลย พอ
โอ
โอ้สุดย้อดเลยอะ
อืมนี่แหละครับนี่แหละ
อันไหนแหละโอ้
โธ่
นี่ สุดยอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ ของเด็ดของเด็ดไปเดี๋ยวไปหาพ่อกันโอ้ ก่อไฟเหรอพ่อ
ฮะ
ดู
ก่อไฟ เอาอย่างมันอ่ะ
ของเด็ด ดูก่อนดูก่อน
ไหน
เด็ดแน่นอน
โอ้
เนื้อเนื้อ
นักปึกเลย
เนื้ออยู่ในป่า
เนื้อป่า
เนื้อเสือ
โอ้
เสือเสือ
โห โอ้
ชิ้นใหญ่เลย
โอ้ โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่
เอาละ
จัดมาหนึ่งชิ้นครับ
โอ้โหเอาแล้วของเด็ดโอ้
ชิ้นใหญ่ยักษ์
โอ้เท่างามขนาดอูเดียวนั่นแทนเนี่ย
ร้านเดิมร้านพี่เหมียวสีแยกแม่ใจครับก็บอกขอ
โอ้ โห
เสือหนึ่งตัวได้เท่าไหร่เอาหมดเลยนี่หนึ่งตัว
สุดยอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ เนี่ยนึกๆเลยนะ
อันเนี้ยทีเด็ดเนี่ยเนื้อเสือตรงเนี้ยเนาะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยในวงกลมเนี่ยสุดยอดเลย
อืม ที่ไปกินที่โรงเรียนนะครับ
โอ้ชัวร์ๆดูเนี่ย
สดๆเลยคือหนึ่งตัวเลยเนี่ย
มันหอมเลยนะอันนี้นะเปิ้งสือร้องไห้อยู่อะถ้าถ้าชดๆอีนะใครยินเขาช่วยจูนะ
อืม ซอยจุ่เหรอโอ้ยหน้าร้อนนี้มันกลัวท้องเสียเดี๋ยวทำทำสุกย่างไหม
ช่วยจู เออย่าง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 ไหน
เฮ้ยนี่นี่นี่ จีในกระทะแล้วอะ
เอออันก็อะไรอยู่นะเออเปียกน้ำจิ้มโม่ๆเนอะน้ำจิ้มน้ำจิ้มโขมนะ
ได้นะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มขม อืกินกับเนื้อ
โอ้เอาเนี่ยมันแข็งปึกเลยเนอะนี่
ตรงนี้มันจะแข็งเนาะมันจะแน่น
เออแข็งเลยอันเนี้ย
แล้วเคี้ยวแล้วมันจะกรึบๆอืมเฮ้ยแล้วส่วนอื่นนะส่วนอื่นนะเนื้อ
โอ้กรึบๆนะหอมด้วยเนอะมันโอ้ ส่วนอื่นเนี่ย
เนื้อเอาทิ้งเลยเนาะกินแต่นั้นเนาะ
โอ้มันทิ้งเด้ออันนี้นะวันนี้ก็กินให้กินกันชั่วๆได้ก่อน
กินสดๆก่อนเนาะ
เอออันนี้ก็ว่ากันน้ำกำ
จัดของอร่อยก่อน
จัดอันนี้ก่อนจัดชั่วๆได้ก่อนชั่วๆเลยไปไปโชกครึ่งมันก่อน
อืมโอเค มา
โอ้โหสุดยอดวันนี้อ่า
จัดการเสือก่อน นี่นะตรงนี้เลยเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ทั้งก้อนนะครับกินแค่ตรงนี้นะครับแค่วันนี้นะไม่ใช่เอาทิ้งนะ
เออเอาอันนี้ก่อนกะ
เด็ดกันครับ
โอ้โห
ดูดิ
ฮะ
เนี่ย
เนี่ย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 
อืมเนี่ยที่เด็ด เนื้อเสือคือตรงเนี้ยจริงๆมันคือเนื้อวัวนะครับบางคนอ่ะไม่รู้เนื้อเสือ
สุดยอดเลย
ไม่ใช่เสือในป่านะไม่งั้นโดนจับนะครับ
อืม อืมมันเป็น
เนื้อวัวแต่ว่าเขาเรียกว่าเสือเนาะเสือร้องไห้เนื้อเสือ
อืมเสือร้องไห้เสือร้องไห้นั่นนะ
เนื้อมะพร้าวก็ใช่ใช่ไหม
เออครับว่านะเนื้อเป้า
เนื้อมะพร้าวอืม
นั่นก็ถูกอยู่นะมันมีกลิ่นของมันนะ
ใช่
นี่
โอ้ยดูดิ
พอเอาหน่อย โอ้ทุ่มกุ้งกูเลย โอ้โห
ตรงนี้มันต้องแข็งๆนะมันจะกรึบๆ
พอ
โอ
โอ้สุดย้อดเลยอะอะไรโอ้
สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยใครอยากลองชิมลองทานนะครับไปสั่งได้ที่ร้านสี่แยกแม่ใจ
อืมต้องสั่งนะเนี่ยเนาะ
ร้านเนื้อต้องสั่งต้องสั่ง
สั่ง
ไม่สั่งไม่ได้ครับ
อะไรอันนี้ชวดชวดเลย ใช้จูสักกำ
สู้เลย รอน้ำจิ้มก่อนโอ้ยทำสุกดีกว่า
ช่วงนี้มัน อืมทำสุกเนาะ
อืมย่างให้หอมๆสักหน่อยอืม
โอ้ อืม
อืมนี่แหละครับนี่แหละ
อันไหนแหละโอ้
โธ่
นี่ สุดยอด
สุดยอดไหนดูหลังหน่อยว่าหลังเป็นไง
นี่
นี
นี่นี่มันเป็นสองสองอันนะ
่ ครับหั่นออกมาจากตรงนี้
เออตรงนี้
มันอยู่ตรงหน้าอกมันเลยเนาะ
แม่น
ไอ้ที่มันเป็นแข็งๆมันมีแค่ด้านนี้นะครับส่วนนี้ก็มีมันเหมือนกันแต่เป็น
เออนั่นแหละ
มันจะเหนียวเนาะตรงเนี้ย
อืมอันนี้นิ้ว
เอาไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้อันนี้
ทำอะไรกินค่อยว่ากัน
เป็นหลายเมนูอยู่นะเนี่ย
หลายเมนูโอ้โห
มันนักขนาดเนี้ยเอาเนี่ยก่อน
จากนี่แหละเอาเนี่ยเอาไง
นี่นะเราเรานี่กันหน่อย
คือจะหั่นเป็นชิ้น
อืมเป็นชิ้น
ไม่ไม่ไปย่างทั้งก้อนเนาะ
ไม่ย่างแล้วก่อนหรอกหั่นนี่กันอืมนี่ นี่นะพอนะพอดีๆเนอะนี่ นี่
โอ้ยโอ้ยถ้าย่างแล้วมันจะงอนะ มันจะงองอขึ้นมาโอ้ยดูดิ
อืม โอ้ขอสักกำ
ใจเย็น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  เอาสุกเดียวเพราะวันนี้
อืมพอนะ
ดูดิ เนี่ยต้องถ้ามาย่างแล้วมันจะกรอบ
กรอบ
มันจะกินง่ายกว่าดิบนะถ้าดิบนี่ฟันดีก็กัดไปเลย
นี่ โอ้ถ้าพันดีมันโอ้บอกผมถูกนะ
หอมๆเลยนะเนี่ย
เนาะ คอยหันได้เนียมได้นะ นี่ให้ในเอาเอาหน่อยหน่อย
อ๋อทำเป็นชิ้นชิ้นเล็กหน่อย
อืมเมื่อกี้มันใหญ่
ให้มันใหญ่ไงมันเริ่มใหญ่ขึ้นไปเลยโอ้ยคุณผู้ชมใครเป็นสายเนื้อนะ
อืมนี่ โปโท
อยากให้ลองชิมมากๆครับ พ่อนี่กลืนน้ำลายแล้วเราชอบกินเลยนี่ สดๆเลย
มันสุดยอดเลยเนี่ย
นี่ขอขอจับดูหน่อยอะไรวะนี่ดูเนี่ย
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปย่างครับไปย่างแบบ ใส่กระทะกลมๆเราหน่อยนะ
โอ้อยากสด
เดี๋ยวหั่นหั่นเสร็จเราไปทำจิ้มก่อนเนาะ
ๆนั่นกะ
แล้วก็ไปย่างแล้วกินเลย
เอาให้มันควบกันเอา
อืม อืม
โปดท่อ
อืมดูสีดิ
โอ้ท่อ
อยากกินชิ้นไหนก็
เลือกเอา
คีบไปย่างเลือกเอาครับเริ่มทำน้ำจิ้มครับ ต้นหอมผักชี น้ำจิ้มขมๆ
โอ้สุดยอดเดียววันนี้นะ
ชูรสเนาะชูรสเกลือครับ
ชูรส
อันนี้ใส่ไม่เยอะครับเพราะในดีของลุงเด่นก็ มีปรุงมาบ้างแล้วเนาะ
อืมเนี่ยนะโค
ตามด้วยข้าวคั่วหอมๆพริกป่นโอ้โห
พริก โปโท
แดงแจ๋เลย
ดีดี
ตามเลยดีลุงเด่นครับ อันนี้จะมีกลิ่นเนื้อนะเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูดีหน่อยขอดูดีหน่อย นี่ดีลุงเด่นครับ ดู
โอ
กลิ่นหอ้มเลยอ่ะ
โอ้
จัดจ้านแน่นอน
โห เตรียมตีเลย โรงเรียนเฮ้ย <laughs> โรงเรียนเอาละ ที่มันมันมีเก็บเผาโรงเรียนนะเผาเผาในเตานะเนี่ยนะย่างในเตานี่ครับเรียบร้อยครับ
เนื้อเรียบร้อยน้ำจิ้มเรียบร้อยไปย่างกันครับ
ไปย่างเอาแล้วครับผมกระทะลงเตาแล้วครับเอากระทะมาเลย
กระทะเหล็ก
กระทะเหล็กกระทะเหล็กนี่ครับเอาแล้วครับผม
ไอหมูกระทะเสือ
หมูกระทะชื้นนี่ครับใส่ลงไป
โอ้ นี่
เท่าเท่าชิวๆละเอาเดียวนี่ดีนะนี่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 ชื่อได้สิ
กินได้แล้วครับ โอ้ เฮ้ยเสือเสือดิ้น โอ้โห
นี่
เซลเซลซิลซิล นี่นี่นี่โอ้
นี่เอาแล้วเนี่ย
กลิ่นนี่หอมมากเลยนี
โป้โทนี่โอ้โห
เราร้อยเกียมหน่อยเนาะให้มันมีรอยหน่อยไง
อืม เอ็นกัน
ย่างเสือ
โอ้โหหอมขนาดละ
หอมหอม
หอมขนาดนี้
เฮ้ยน้ำมันมันออก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มันไข่มัน
นี่
ใสๆเลย
นี่นี่นี่พอเอาแล้วเนี่ยไหวละ
เอาเลยเหรอ
เอาในก่อนละเอาในก่อนละนี่
ได้แล้วเนาะเออจริงๆมันก็ได้แล้วนะ
ได้ละนี่
ไปซอยจูเลย
โอ้นี่นะครับโอ้โธ่
ดูดิ ใส่น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มขมครับ
ที่ขม นี่นะครับเอาเลยครับผม
คำแรก
นุ่มหน่อย โอ้โหหอมขนาดละ อืม
อืมกรึบๆเลย
อืม
ยิ่งเราย่างนะครับมันจะมีความกรึบขึ้นมาหน่อย
อืมหอมนะ
อืม
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อีกาอี้ก่าเหมาะขนาด
อืม
หอมขนาดนี้
มีให้เคี้ยวกรึบๆเลยนะเหนียวไหมเหนียวไหม
มันเหนียวเหนียว
โอ้
โอ้นี่
ย
โอ้โธ่นี่ อันนี้อีกนี่
ดูดิ
โอ้มันสาวๆเอาละครับเอาละ โอ้
กลิ่นนี้หอมมากครับ นี่ขอดูเลย
น้ำขอน้ำเนี่ยมาเข้าน้ำจิ้มนี่นะครับเนี่ย นี่
เหมาะสะใจ
สุดยอด
ร้อนๆเลยโอ้นี่
อืม
โอ้ยดู เนื้อเสือย่างแบบ
อืม
หอมๆครับ
อืมอืมอืม
ครับ โอ้โอ้ยร้อนๆได้อยู่ได้อยู่
อืม
ชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย
สุดยอดละอืมหอมอยู่
ดูครับดู มาคำแรกครับ
เอาเลยเอาเลย
หอมมากเลย
อืมหอมดีนะ
อืม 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 หอมนะ
หอม มันแตกต่างกันด้วยนะ
อืม อืม
มีกลิ่นหอมมันกรึบกรึบกรึบดีนี่อดเข้า
อืม
อืม
มันมีให้เคี้ยวกรึบๆครับแล้วก็แบบมันหอม หอมไข่อะ มันไม่มีส่วนอื่นนะ
ไม่มีนี่แหละอันนี้แหละชุดยอดเลยเนี่ย
ไม่มีไม่เหมือนส่วนอื่น อืม
เนี่ย
ค่อยๆเคี้ยว
ไม่เกี่ยวกัน
น้ำจิ้มเดือดเลยขมหน่อยๆอืม
อืม น้ำจิ้มตับบุรีผมประมาณนะพอชอบผม
เหมาะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง
นี่
ขอดูใกล้ๆหน่อยพ่อ
นี่
ดูชัดๆเออ
โอ้โหมันสุดยอดแล้วโปโท โอ้ย
ต้องใส่น้ำน้ำจิ้มขมครับมันกินกับน้ำจิ้มขมไม่เข้ามาก แต่มันต้องเคี้ยวนานหน่อยนะ
อืมกัน
ค่อยๆเคี้ยวไปกรึบกรึบกรึบเอาเอามาอีกชิ้นนึง
อืม
เอาไว้หน่อยไว้ ชิ้นนู้นชิ้นนู้นเออใหญ่ๆนี่แหละครับ
อืม
อ่านี่แหละ
อืม
นี่ดู อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนออกจากกระทะเพิ่งออกจากกระทะ นี่ เอาละครับ อื
อืม
ม อืม สบายใจ เอามาวางหน่อยก็ได้นะพ่อเนาะ
ไม่กัน
ดูดิ
อืม อืม
มาปล่อยเย็นหน่อยเอาเนี่ยลงอีกพ่อ
อืมมา
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ดู
อือหือ
อืม
ชิ้นเล็กผมก็จัดชิ้นใหญ่เพราะว่าเกรงใจใครใครเอาก่อนนี่ไม่กล้าเอาชิ้นใหญ่
เออนั่นแหละ
<laughs> เออนะ
อืม
ว้า อืมอืม หัวใจ
อืมอยากมาละอืมอืม
อืม นี่เดี๋ยวย่างเสร็จมากินบนนี้ครับ ถ้าคีบขึ้นมาเลยอ่ะมันร้อนเกิน
อืมนั่นแหละ
มันเป็นมันน้ำมันน้ำร้อนเกิน เดี๋ยวย่างหน่อย
นี่เอานี่เลย
จัดเลยเนาะ
อืมตัดแล้ว
รอบรอบนี้แบบว่าเอาแบบ เหมือนซอยจุเลย
เราจูเลย อืมเอานี่แหละ หมดละประมาณเนี้ยนุ่มดีขนาดละ
จะได้ไม่ต้องย่างนานนะนะเนี่ยขอลองหน่อยพ่อ
อืมเอายัง อืม
เนี่ยชิ้นนี้ชิ้นนี้
เอา นี่กะ
กลมๆเนี่ย
มาหนึ่ง
โอ้ยมันยังไม่โดนไฟเลยด้านเนี้ย
อืม
เอาโดนไฟไหน <laughs> งั้นก็อย่าย่างนานครับ
อืมอย่างนั้นไม่เดี๋ยว
ขอให้ได้ดมดมไฟ
เอา
นี่ขอหน่อยดิอุ้ยร้อนร้อน อืมอืม
เนี่ยกินนี่แหละ
อืมอืม
อืมมาแล้ว
อืมนุ่มนุ่ม
นี่
อืม
อันนี้นะนี่ประมาณเนี้ย
ความร้อนยังมาไม่ถึงเลย <laughs> เอาเลย
โอ้แต่มือแล้ว มา
อืม
อืม
เหมาะ
เหมาะกันเนี่ยวะ อืมเอานิ้วครับเอาเลย
โอ้ที่บนเตาอย่างนี้เลย
เอาเลยแหละอันนี้แหละนี่
โอ้ย
โธ่
เสือข้าวเหนียว เสือ ซูชิเสือ มาขอลองหน่อยครับ
คุณย่อยอ่ะ
อันนี้แล้วนะนี่เนาะ
อืมได้หรอ
อุ้ยร้อนร้อนอุ้ยร้อนพ่อไม่ไหว
อืม
ชูชิ เสือข้าวเหนียว
อืมเพื่อข้าวเหนียว
ดูครับ อืม อืม อืมจิ้มเด็ดนะอืมอืม
หายใจดูดนิ้วเลย
เหมาะขนาด เหมาะขนาดละ
เนาะ กำด้านหน่อย ถ้าเป็นไอตัวหนึบๆนั้นเหนียวเนาะ
นั่นเดียวอันเนี้ยนั่นแหละข้าวเนี่ยคือเสือร้องไห้เนี่ยสุดยอดเลยอืมได้ละประมาณอะไรนะน่ะได้ละลองดึงดึงไว้ละ
ครับ ใช่เนาะ นี่ นี่ข้างนี้ยังไม่โดนเลยแป๊บนึง
ได้ละได้ละ
ได้แล้วอ่ะ
มา
อืมอันนี้ก็เดี๋ยวไว้นี่ก่อน อ่ะ
โธ่ นี่ โอ้ย มันเข้ากันกับน้ำจิ้มเลยนะเอาละครับนี่
อืม
สุดยอดเลย อืม เจ้าฮะ
ชูชิชูชิเสือ
อืม ความนี้ สุดยอดเลย
อืม เดี๋ยวเคี้ยวเนาะรสชาติมันออกมา
อืม ถ้ากิน มันเหมือนลาบนะ มันจองเคี่ยวนานๆไว้
อืม ครับ
รสชาตินี่
ถ้ากลืนลงไปก็ไม่มีรสชาติแล้วต้องค่อยเคี้ยวเอารสชาติ
อืม
อืมเอาให้
อืม เหมาะ
สะใจครับสะใจ
อืม
ให้พอให้พอโดนโดนไฟครับ ถูกละ
นี่ กรุบ
สะใจ เสือเรียกเมนูอะไรดีพ่อเนี่ย
อืม
เสือเกาหลี
คือเกาหลี
นี่กระทะเป็นเหมือนกระทะเกาหลีอ่ะเขาใช้กลมๆเงี้ย อืม อันนี้สั่งมาเป็นอาทิตย์เราก็จะได้ครับ
อืม
มีคนจองคิวไว้ ตามคิวอะเนาะ
น้ำคิว จริงๆเราสั่งวันนี้วันพุธทำวันศุกร์
จังหวะ
อืมค่อยๆเคี่ยวเถอะ ถ้ากินด้วยมาเพื่อรสชาติ
อืมข้าว
อืม
มากินหมดไหม
อืมหมดกัน
หมดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาจบนี่ก่อนเดี๋ยวเราปิดคลิปแล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยนั่งกินนะ
อันนี้ก่อน อืม มันเดี๋ยวยาวไปหน่อย
ค่อยๆเคี้ยวครับเดี๋ยวคลิปยาว
อืม
เอาไหนพ่อชิ้นไหน
อืม
อืมอืมผมเจอชิ้นใหญ่ พ่อมองไม่เห็นมั้งเนี่ย มาปิดท้ายปิดท้ายในกล้องครับแต่ว่าเดี๋ยวนั่งกินอยู่นี่ กินให้หมดครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ปึ๊บอือดู
อืม
มา
สุดยอดเลย
อืม เหมาะ อืม โอเค เดี๋ยวลาคุณผู้ชมก่อนพ่อ
อืม
เดี๋ยวลาคุณผู้ชมก่อน มา
เอา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับย่างสือร้องไห้นะครับเพราะมันสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยว
อืมอืม
ร้อนเนาะ